ชื่อว่าอะไรนะ
โซล่าบักก้า
อืม
ชื่อไม่คุ้นนะ
ไม่คุ้นใช่ปะ
ไม่หรอกคือ มาต่อเรื่องอีกเรื่องหนึ่งหน่อย คือผมไม่เข้าใจว่า พูดด้วยไม่พูดด้วยไม่เท่าไรแต่ถ้าสมมุติแบบ เอออย่างน้อยอะมันไม่ได้ปิดหูฟังใช่เปล่าไม่สะดวกผมก็พิมพ์ในเกมมาเลยว่าเฮ้ยยังไม่สะดวกคุยแค่นั้นน่ะ เป็นไรของแม่ง
อืม
คือผมอะสันดานเสียผมอะด่าทุกคน ถ้าคุณทำอะไรขัดใจผมหรือแบบอะไรที่มันไม่ควรทำผมก็ด่าหมดอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกหรอกว่าผมถูกหมด อะไรผิดก็บอกได้ถ้าผมรู้ว่าผมผิดจริงๆผมก็ขอโทษ
โอ้ยเหี้ย บนก็ต่อจัง
ขอโทษมันไม่ได้หนักปากขนาดนั้น
คุณเล่นตำแหน่งอะไรอ่ะคุณเหมียวอ๋อ เอ ดี ซี
อืมตำแหน่งหลักผมอยู่ละ
เฮียเลนบนแม่งแบบ เขียดแกงแพงว่ะ ลาคีโคตรลำบาก ผมได้เงินไปเท่าไหร่แล้ววะ สอง อะไรของมันวะ ไอ้เหี้ยเกมกาก กดกูก็ตีจังหวะที่แบบมันตีได้แล้วนะแต่มันเสือกติดบั๊ก
เวก้าป่าวะของจริง
บนเล่นโคตรยากเลยว่ะ
เอามาต่อ สรุปคือไม่รู้จักโซล่าบักก้าใช่ไหม
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็น ผู้เล่นโซน อี เอ โนหนึ่งแกงแพง
อ๋อไม่ไม่รู้จัก
อืม
รู้จักแต่เฟเกอร์
เฮียใครก็รู้จัก
<laughs> เอ๊ะไม่ใช่ติรู้จักบาบุสด้วยไอคนนี้เล่นไซออนท็อปอะ เอออันนั้นเป็นไอดอลเลย เล่นยังไงวะไอ้เหี้ย ไถแต่ป้อม
<coughs> น่ารำคาญ เจอไซออน
มันดูเหมือนจะเล่นโง่ๆนะแต่เขาเล่นไม่โง่อะไอ้เหี้ยแบบ
เฮ้ย
อืม
timing มัน perfect มาก
เข้าใจนะตรงนั้น
Challenger เล่นแบบ สม Challenger จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวจบบอกนะจะหัดเคนต่อใจร้อน
แอคโคไม่น่าไอ้นี่เลยอะ ไม่น่าแฟกออกเลยอะ ถ้าแฟกถ้าแฟกเข้าขนาดนั้นแล้วก็ น่าจะเข้าไปเลย
ๆเล่นบนไม่จะเอาอย่างเดียวเลยวะ น่ารำคาญจัด
ไอ้เหี้ยนี่แม่งน่ารำคาญ
อะไรวะน้า โอ้โห ฮิว อะไรวะ ฮิวไม่ขึ้นโอ้ยตาย จังหวะฟิกคอมเสือกฮิวไม่ขึ้น มิดไนท์ สวยเอ้ย
สวยอยู่นะเมื่อกี้
ใช่ เล่นดีอยู่
ดีอยู่ดีอยู่
สวยอะเนี่ย ไปไปมามายินเลนสู้ไหวเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเวก้าไปบน
อือหือ ผมไม่มีตีอะ เวก้าเล่นเลนไหนวะ jungle เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮียอะไรวะน่ะเพิ่งมาเห็น ไอเนลก็นึกว่าเวก้ามิด เวก้ามันฟาร์มได้เหรอวะ stack มันสะดุด หกสิบเองนะเนี่ย
มันได้ stack เพราะมันได้คิว
มันก็มีแค่นั้นนะตัวมันไม่คุ้มเลยเอาตรง
อืม อืม
ฝั่งมันไม่มีป่าทำเกมด้วยเสียดายมาก ถ้ามีตัวป่านี่คือแบบยังฆ่าได้อยู่แม่งเอามิดมา มังกรมันเสียทุกตัวเลยป่ะเนี่ย สวยสนุก
แต่ไอเอ็กโคตัวนี้มันดูไอ้นี่ ดูเวลาเป็นอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งอีกไนท์ ดูดิไอ้เหี้ยตัวมันน่าเกลียดมากเลยว่ะ
อืม
ลองกูเวลสิบเอ็ดก่อนละกันเฮ้ยกำหมัดไป ทำมาแค่กำหมัด
อะไรนะ <laughs> กำไข่
กำหมัด
<laughs> กำมัน
ทำมาแค่กำหมัดอย่างเดียว ยืนไม่ได้เลยจริงๆว่ะ เวก้าอยู่ไหนอะ
อยู่กลางล่าสุด น่าจะใกล้ขึ้นบนแล้ว
มาบนปะวะ รู้สึกแปลก
ถอยเลยก็ได้ มันจะเดินมายิง skill หนึ่ง
ๆโอ้โหไอ้เหี้ยชัดเจน โอ้ยอะไรคือการมาดักรอเลนบนสี่ห้ารอบวะไอ้สัตว์
ใจเย็น
ไอ้เหี้ยมาแต่บนสี่รอบกูเคืองนะเนี่ย
ๆเข้าใจอยู่นะ
ไม่รู้เป็นไรมันมาแต่บนไอ้เด็กเหี้ยนี่ กลางมันไม่ไปเลยสักตา
มันรู้ว่าแกงแพงกดบนได้อะ
โหมีอันติด้วยแหละเมื่อกี้มานา ถ้ามีนี่คือก็สวนได้อยู่นะ ได้ปะ ไม่ได้
อ้าวไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย งงเลย เซนหน้ากูไปเดินไหนแล้วอะไม่เดินคู่กู
ก็เสียอ๋อล่างล่างได้เฟิร์สบอมไปแล้วนี่หว่าเดี๋ยว มันโยกว่ะ
ใช่ มันโยก
พามามาบน
มันเอาแก๊งแพงมาอยู่กลาง
ดีอะเนี่ยมันเอาซับมาบนอะผมจะได้ฟาร์มได้ชิลหน่อย เอ ดี ซี มันหายไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยให้ให้ซับอยู่บนคนเดียวนะนะ
เอ ดี ซี อยู่กลางล่าสุด
อะไรวะน่ะเราก็นึกว่า support จะมีคนมา ไม่ไม่มีใครมาเลยน่าจะฆ่าฆ่าไปเสียดาย
ก็ต้องลองดู แต่ก็ระวังไว้ด้วยแล้วกัน
เอ้ยคามาหายนะน่าจะไปกลาง
โอเค เฮ้ยบนถอยบนถอย อย่าโอบไป
บนอีกแล้วเหรอ
อืม อย่าโอบไป
เฮียนี่ไปแต่บนบนเหรอวะมันไม่ได้ไปอ๋อนี่ไงยาโอมาจริงด้วยผมคิดว่าผมไหวปะ
เออ ไหว โบกไปนะ โบกไป เดี๋ยวไปอันติซูมช่วย
โอ๊ยอืมไอ้เหี้ยโอ้โหดูดูโล่เด้งไอ้เหี้ยโล่เด้งโหดมาก
อืม
เหี้ยโล่มันเด้งห้าร้อยเลยเหรอเยอะจังอ่ะสู้ไม่ได้
เมื่อกี้เองปล่อยให้เลือดเหลือน้อยเกินไปอะ
รอกะจะแฟดหลบไงแต่แฟดไม่ทัน
อืม
เสียดาย
ใช่เสียดาย
ขอฟาร์มต่อดีกว่าไอ้สกอร์เริ่มยับแล้วเริ่มเริ่มจะเริ่มยับยับยับแล้วตอนนี้
กูคงต้องรับหน้าที่ดันบนสินะ
สวยสวยเอ้ยด้านบนยาวๆก็ได้นะได้ปะวะตัวอะไรหายเวก้าหายระวังด้วย
อืม มันต้องกดโค้ดใส่ผมอะ
นี่ไงนี่ไง
กำลังวิ่งลงไป
เอาว่าผมได้เวก้าว่ะคุณ รวยละ
ดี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 
รวยละ
ไล่ต่อได้ปะ
ไหลได้นะ
ไล่ต่อได้ปะไล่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 
ไม่ได้ว่ะ มัน วิ่งเร็วเกิน
ไม่ทันใช่ปะ
ยังไม่ได้มีไอเทมเยอะๆไงมีแค่ชิ้นเดียวโง่ๆเอง เอ้ยเมื่อไหร่จะรีเบเกอร์เนี่ย ที่ปกติออกรีเมเกอร์ก่อนหรือว่าออกวิดเอ็นก่อนดีกว่านะ
วิดเอ็นก่อนนะถูกแล้ว
วิดเอ็นก่อน วิดเอ็นก่อนสองพันหนึ่ง ตังค์ไม่พอจนมีแค่พันกว่า
เฮ้ยไม่ถึงวิดเอ็นกับอะไรนะ
ไอไอรีเมเกอร์ที่เป็นไอเทมมิติกอะ
รีวอลเกอร์ก่อนเนี่ยรีวอลเกอร์รีวอลเกอร์อืม
ใช่ไหมเออถูกละ คิดถูกคิดถูกอีกสองพันแปด ยื้อไปยื้อไปเดี๋ยวผมฟาร์มไป โอ้ หายหมดเลยวะ
อยู่ล่างนะ กลับไปออกของนะรอทำมิ่งมังกร
เฮ้ย แรง อืมก็แรงอยู่เนี่ย เบอร์สิบสามแล้ว เฮียเวลช้าจังวะ เอ้ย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  เอ้ย ตายเลยเหรอ เอาปะ ได้เนี่ยไม่ได้ปะมังกรเอง
มังกรเนี่ย
สิ่งเสี่ยวโดนล้านว่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีสกิลลัด
กันติดแกงแพงไง
เก็บสกิลสามไว้ดิ
เออ มันเบามากเลยอะตอนมาตอนของกระจึงลึงเลยนะ เบาจังวะ
ไปฟาร์มบนนะ ไปเอาเวล โอ้โหของเองเพิ่งสองชิ้น ชิ้นเดียวไม่นับรองเท้า
นะมี <laughs> มีประมาณสามอยู่กลับไปก็น่าจะได้ชิ้นที่สอง
เดี๋ยวขึ้นไปซูมันตีบอลให้ถ้าจะบวกอะ
มันน่าจะแอบอยู่ตรงนั้น อ้าว เจอคนรู้ทัน
โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ย อันตีมึงแม่นมาก ไอ้ skill มันแม่นมากอะไอ้เหี้ย
skill อะไร
ไม่ให้โอไม่ให้โอกาสได้ตีเลย
อ๋อไม่ถึงแก๊งแพงกันนะ
เวก้า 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 skill แม่นมาก skill ไอ้ skill กองขังมันอะ
อ๋อเออเออเออ
กำลังเดินหลบอยู่แม่งตรงกลางตัวเลย อืม เวก้าก็เล่นดีอยู่นะเนี่ย แต่เป็นป่าไง
ไม่ดีได้ไงอ่ะดีจนทำให้เองหัวร้อนนะ
<laughs> แต่มันเป็นป่านั่นแหละไม่ใช่อะไร
อืม
ป่ามันป่า เอ พี มันทำอะไรไม่ค่อยได้อะ ยิ่งเป็นแบบเป็นเวก้าไปนะ
เฮ้ยแต่มันก็แก๊งได้อยู่นะ
อืม เก่งได้แต่ late game มามัน มันจะไม่มีตัวแท้งอะฝั่งมันอะ ฝั่งเราอย่างน้อยก็มีไอเรียโง่ๆแทงได้อยู่ เซ็งตัวเองว่ะตานี้พารถถังไปสองตัวแล้วไอ้เหี้ย
เข้าใจอยู่นะ พลาดแล้วครับ ไอ้เหี้ยเอ็กโคมันเอาเรื่องจังวะ
มาเล่นซ่าไงพวก
แต่มันก็เก่งอยู่นะ
คิดว่าผมเอามันได้ปะ
เอาใครแกงแพงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเวก้า
ของได้อะไรอ่ะ
เวก้ามาปะวะ ไม่ใช่ แคทลีนมาเอ้ยไม่ใช่ดิตัวเหี้ยอะไรวะซาย่า
ทาย่าไม่ค่อยมีอะไร
ไม่ผมสู้ไม่ไหว <laughs> ของผมยังน้อยอยู่ไง ยังแบบยังเลี่ยงการบวกไว้ก่อน
ตอนนี้ทำมิ่งมังกรเรามาวะ
อีกหนึ่งพันได้วินเอส เฮ้ย ทำไมชีวิตเคลนี่มัน โอ้โหยไอ้เหี้ยสตันนานชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองจุดห้าวิอ่ะของเวกา
ไอ้เหี้ย สงสัยผมต้องออกตานี้เหมือนจะต้อง ออกสัญญาเป็นเคียงการสุดท้ายแล้วว่ะ <laughs> รู้สึกเหมือนนั้นนะ
เขาเรียกว่ามันเป็นการดึงสเปซ
เห็นนะแม่นนะแม่นปะ skill มันแม่นปะ
แมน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 อยู่
แม่นตัดเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เหมือนสคริปต์ยังไงไม่รู้เลย
ไม่ใช่หรอก คงเล่นดีแหละ
เออก็พูดไปงั้นแหละ
<laughs> ถ้าสคริปต์ก็คงจะแบบเดินมาแบบ skill โดนทุกอันเหมือนไอ้เหี้ยไปอันนั้นอะ
ไอ้เหี้ยเซราอะนะ
เออเอออารมณ์เหมือนไอเหมือนเซรากับไอตัวนึงอะไออะไรวะ ไอโชว์อะ ไอเหี้ย skill หนึ่งแม่งแบบล็อกหน้าไว้เลยอะ ได้นะเฮ้ยได้ได้ตาย โอ้โหไอ้เหี้ยหายเลย
โอ้โห ตายใช่กูเนี่ยตาย
เออพลาด ผมจะรีบผมต้องรีบเวลสิบหก
เรียบร้อยไอ้เหี้ยนี่ก็ตาย อืม
เดี๋ยวมาหามังกรเฮ้ยคุ้มได้มังกรแล้วเนี่ย
กูจะได้หรือเปล่า
<laughs> ไม่น่าได้
คือทีมกู damage มหาศาลสิบหกวิรอได้ไหม กูว่าไม่น่าได้เอาเหอะเอาเลย เย่ไม่ได้เว้ย ทำไมรู้สึกดีอะไรแบบนี้
อุ๊ย มีก้าไม่ได้ฟาร์มบัฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไปไล่ยาโอเหมือนหนังอินเดียแบบนั้นวะ
<laughs> ต้องบอกว่าอย่าเอามันไม่ยอมกลับบ้าน
เอาวะเฮ้ยมันมาว่ะมันจะมาไล่ล่าผมว่ะ เออ เอา เอ้ยระวังโดนอันติตายนะ เอ้ยแต่เรามีบัฟนี่หว่าเข้าก็ได้นะเนี่ย
สวยดิ โอ้ยเฮีย
โอ้
ให้กูบ้าง
ป้อมมหามังกร
ทีนี้เข้าใจยัง
นี่สินะ
ว่ามังกรเขาเรียกว่า timing objective มันสำคัญแค่ไหน
ใช่ยิ่งเป็นมหามังกรนี่แบบ พลิกเกมอะไรเงี้ยไม่ใช่อะไร
ใช่
เอออะ อยากพิมพ์ว่า easy นะแต่ตานี้แบบสกอร์เหี้ยไปหน่อยไม่กล้าพิมพ์
เออ
<laughs> สกอร์เหี้ย